เมื่อคุณชนะปิดปากของคุณไว้ อย่าปล่อยให้ความตื่นเต้นทำให้คุณประกาศสิ่งต่างๆ ก่อนเวลาอันควร เคลื่อนไหวอย่างเงียบๆจนกว่าคุณจะแน่ใจ ยอมแพ้ก็ได้ เกี่ยวกับเพื่อน เกี่ยวกับความสัมพันธ์ เกี่ยวกับงาน เกี่ยวกับสถานการณ์ที่สิ้นหวัง แค่อย่ายอมแพ้ต่อตัวเองก็พอแล้ว ไม่ต้องกังวล พวกเขาจะตระหนักถึงคุณค่าของคุณ เมื่อพวกเขาไม่สามารถหาคนอย่างคุณได้ ยิ่งคุณปลอมเท่าไหร่ วงจรของคุณก็จะยิ่งใหญ่มากเท่านั้น ยิ่งคุณจริงใจเท่าไหร่ วงจรของคุณก็จะเล็กลงเท่านั้น อย่ากลัวที่จะสูญเสียผู้คนไป จงกลัวที่จะสูญเสียตัวตนของคุณไป ด้วยการพยายามเอาใจทุกคนรอบข้างคุณ ชีวิตจะสงบสุข เมื่อคุณเข้าใจและตระหนักรู้ว่า คุณไม่ควรเครียดกับสิ่งที่อยู่นอกการควบคุม ชีวิตจะดำเนินต่อไป และผู้คนจะทำและพูดในสิ่งที่พวกเขาต้องการ สิ่งเดียวที่คุณทำได้ คือมุ่งมั่นในสิ่งที่คุณสามารถเปลี่ยนแปลงได้ และปล่อยให้ส่วนที่เหลือเป็นไป การยืนคนเดียวไม่ได้หมายความว่าฉันอยู่คนเดียว มันหมายถึงว่าฉันแข็งแกร่งพอที่จะจัดการเรื่องต่างๆ ด้วยด้วยตัวเอง เมื่อคุณไม่สนใจจริง ๆ ว่าใครจะคิดอย่างไรกับคุณ คุณก็ได้ไปสู่ระดับของอิสรภาพที่อันตรายอย่างมาก จริง ๆ แล้วสิ่งสำคัญอันดับแรกของฉันตอนนี้คือ การทำให้ชีวิตเป็นไปตามแผน และกลายเป็นตัวฉันที่ดีขึ้น ฉันไม่สนใจว่าใครจะอยู่หรือใครจะไป บทนี้ของชีวิตฉันเป็นของฉันคนเดียว ฉันให้อภัยคนอื่น แต่ไม่ได้หมายความว่าฉันยอมรับพฤติกรรมของพวกเขา หรือไว้ใจพวกเขา ฉันให้อภัยพวกเขาแทนฉัน เพื่อที่ฉันจะได้ปล่อยวางและก้าวต่อไปในชีวิตของฉันได้ ลบผู้คนด้านลบออกไป หรืออดีตของคุณ ยอมรับความผิดพลาดของคุณ แล้วเริ่มชีวิตใหม่อีกครั้ง เรียนรู้ที่จะโอเคกับคนที่ไม่รู้เรื่องราวของคุณ คุณไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรให้ใครดู เมื่อคุณอายุมากขึ้น คุณแค่อยากจะล้อมรอบไปด้วยผู้คนดีๆ ผู้คนที่ดีต่อคุณ ดีต่อใจของคุณ ทำตัวเองให้ยุ่งมาก มีวินัยมาก มุ่งมั่นมาก จนไม่มีเวลาไปรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในชีวิตของคนอื่นๆ เปรียบเทียบเรื่องไร้สาระ หรือมีความคิดเห็นไร้เหตุผล จดจ่อและอุทิศตนให้ตัวเอง ชีวิตจะง่ายขึ้นเมื่อคุณหยุดต่อสู้กับมัน ฝนจะตกไม่ว่าคุณจะบ่นหรือไม่ก็ตาม การจราจรก็ยังดำเนินต่อไปไม่ว่าคุณจะเครียดหรือไม่ก็ตาม ผู้คนจะประพฤติตัวอย่างไรก็ได้ ไม่ว่าคุณจะกังวลหรือไม่ก็ตาม มุ่งมั่นในสิ่งที่คุณสามารถเปลี่ยนแปลงได้ และปล่อยให้ส่วนที่เหลือเป็นไป ในฐานะผู้ชาย ความเครียดของคุณควรเป็นเรื่องการเงินหรืองาน เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ว่าใครไม่คุยกับคุณ เมื่อคุณเข้าใจถึงพลังของคำพูด คุณจะพูดอะไรก็ได้ เมื่อคุณเข้าใจถึงพลังแห่งความคิดแล้ว คุณจะคิดอะไรเฉยๆไม่ได้ แล้วเมื่อคุณเข้าใจถึงพลังแห่งการมีอยู่ของคุณแล้ว คุณจะไม่อยู่ที่ไหนก็ได้รู้คุณค่าของคุณ หากคุณต้องการมีความสุข อย่าคาดหวังอะไรจากผู้อื่น รับผิดชอบในชีวิตของตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์และรู้สึกขอบคุณในสิ่งที่คุณมี ผู้ชายที่ควบคุมอารมณ์ เวลาและจิตใจได้ คือผู้ที่ควบคุมทุกอย่างได้ มันไม่เย็นนะ มันคือพลัง ยิ่งคุณปลอมเท่าไหร่ วงจรของคุณก็จะยิ่งใหญ่มากเท่านั้น ยิ่งคุณจริงใจเท่าไหร่ วงจรของคุณก็จะเล็กลงเท่านั้น อย่าต่อเถียงกับคนโกหก คุณไม่สามารถชนะได้ เพราะพวกเขาเชื่อในคำโกหกของตัวเอง ยี่สิบเอ็ด ในฐานะผู้ชาย ตัดผมของคุณให้คมเสมอ แต่งตัวเหมือนคุณเคารพตัวเอง กลิ่นหอมสะอาด ไม่ฉุน พูดด้วยความมั่นใจอย่างสงบ ยิ้มอย่างมีจุดประสงค์ ไม่ใช่ยิ้มอย่างสิ้นหวัง เคลื่อนไหวเหมือนกับว่าคุณถูกตรึงไว้กับพื้น ตรงนำตัวเองก่อนที่จะพยายามนำผู้อื่น ยี่สิบสาม การเติบโตไม่รอให้คุณรู้สึกพร้อม คุณต้องก้าวต่อไปหรือคงเดิม ยี่สิบสี่ หากคุณอยากจะบิน คุณต้องยอมละทิ้งทุกอย่างที่คอยถ่วงคุณไว้ ยี่สิบห้า ปกป้องความสงบของคุณเหมือนเป็นเงินสุดท้ายของคุณ ไม่ใช่ทุกคนที่สมควรได้รับเวลา ความคิด หรือพลังงานของคุณ ยี่สิบหก เตรียมพร้อมที่จะอยู่รอดเพียงลำพัง บางคนเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน วันนี้คุณสำคัญสำหรับพวกเขา พรุ่งนี้คุณไม่มีค่าอะไรสำหรับพวกเขา แล้วนั่นคือชีวิตจริง ยี่สิบเจ็ด คนเงียบๆที่มีแผนอันตรายกว่าคนเสียงดังโดยไม่มีแผนเลย ยี่สิบแปด ชีวิตดีขึ้น เมื่อคุณไม่สนใจว่าคนอื่นคิดยังไง ยี่สิบเก้า อยู่ห่างไกลจากผู้คนที่ทำตัวเหมือนเหยื่อของปัญหาที่พวกเขาสร้างขึ้นมา สามสิบ หยุดบอกทุกอย่างกับคนอื่น คนส่วนใหญ่ไม่สนใจ และบางคนก็ต้องการลึกๆให้คุณล้มเหลว สามสิบเอ็ด เลือกเพื่อนของคุณอย่างชาญฉลาด วิธีการที่เร็วที่สุดที่จะเป็นคนดีขึ้น คือการรายล้อมตัวเองด้วยผู้คนดีขึ้น สามสิบสอง อย่าคาดหวังอะไร ชมเชยทุกอย่าง จงขอบคุณสำหรับสิ่งเล็กๆในชีวิตของคุณ เพื่อที่จะค้นพบความสงบภายใน สามสิบสาม ทำดีที่สุดและเชื่อมั่นในกระบวนการ ยิ่งคุณทำงานหนักเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งโชคดีมากขึ้นเท่านั้น สามสิบสี่ ควบคุมตัวเองไม่ใช่คนอื่น การควบคุมคนอื่นคือพลัง การควบคุมตัวเองคือพลังที่แท้จริง สามสิบห้า เรียนรู้ที่จะตอบสนองให้น้อยลง เมื่อคุณควบคุมปฏิกิริยาของคุณได้ ไม่มีใครบังคับคุณได้ สามสิบหก กำหนดขอบเขตและยอมรับการสูญเสียคนที่ไม่ใช่สำหรับคุณ สามสิบเจ็ด ในฐานะการเงิน ความเครียดของคุณควรเป็นเรื่องเงินหรืองาน เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ว่าใครไม่คุยกับคุณ สามสิบแปด ทัศนคติ เมื่อฉันเสียการควบคุม ฉันไม่สนใจว่าใครยืนอยู่ตรงหน้าฉัน สามสิบเก้า รักษามูลค่าของคุณไว้ แล้วไม่อธิบายต้นทุนของคุณ สี่สิบ เมื่อคนทำร้ายที่ไม่สามารถควบคุมคุณได้อีกต่อไป พวกเขาจะพยายามควบคุมว่าคนอื่นจะมองคุณอย่างไร สี่สิบเอ็ด อย่าโกหกฉัน ฉันเคารพการตัดสินใจที่ผิดพลาดได้ แต่ฉันไม่เคารพคนโกหก สี่สิบสอง ไม่ใช่ทุกคนที่สมควรได้รับที่นั่งแถวแรกในชีวิตของคุณ สี่สิบสาม ฉันไม่ฟังสิ่งที่ผู้คนพูดอีกต่อไป ฉันเพียงดูสิ่งที่พวกเขาทำ พฤติกรรมไม่เคยโกหก สี่สิบสี่ ปัญหาอีกอย่างหนึ่งของการมีจิตใจที่ดีคือ คนอื่นคิดว่าคุณโง่ สี่สิบห้า คุณเป็นผู้ชาย ไม่มีอะไรให้คุณเลย เพื่อที่จะเอาชนะในชีวิตได้ คุณต้องจ่ายราคาของความเหงา ความเจ็บป่วย ความล้มเหลว การปฏิเสธ การสูญเสีย ความไม่เคารพ และอุปสรรค ไม่มีทางลัดใดๆ brother สี่สิบหก เป็นผู้ชายที่หลงใหลในเรื่องการออกกำลังกาย การเงิน และครอบครัว ส่วนเรื่องอื่นๆนั้นเป็นเพียงเรื่องรบกวนเท่านั้น สี่สิบหก แบบชายต่อชาย อย่าหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบ อย่าโทษอดีต ครอบครัว หรือเศรษฐกิจ ผู้ชายแข็งแกร่งปรับตัวได้ และเป็นเจ้าของชีวิตของคุณเหมือนกับไม่มีใครมาช่วยคุณ เป็นผู้ชายที่สามารถเผชิญกับการเลิกลา สูญเสียงาน สูญเสียสุขภาพ รับมือกับหนี้สินได้ แล้วยังพูดได้อีกว่า ช่างหัวมันฉันจะหาทางออกเอง
ให้พวกคุณไม่พลาดเนื้อหาดีๆ กดติดตามไว้เจอกันในตอนต่อไป